เป็นอะไร เป็นอะไร กองอะเหยาะแหละ <laughs> โอ้ย บ่บอนพาดนลมเลย <laughs> ขึ้น <laughs> ขึ้นมา ขึ้นแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ย่างเลาะไปเลาะมาเจอเห็ดทุกคน เฮ้ย เห็ดออก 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 เห็ดเผิ้งได้นี่ วาสนาฮูปากนี่ตั้งแต่กระดอเลยเนาะ
ว่าแนวแซ่บบ่เนาะ
<laughs> มาก็พอเลย เอ้า สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่านะ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางเข้าป่าทุกคน เนื่องจากว่าวานนี้เฮาลงไปส่งลูกชายเฮา แล้วก็มื้อนี้กลับขึ้นไปอีก เครื่องของเฮาก็ปะไว้อยู่พู้นนะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปนำกันน่าสิสามสี่คนนี่แหละทุกคน เพราะว่าทีมงานเฮาก็พากันเข้าป่าจนหมดแล้วมื้อนี้ เอ้า เดี๋ยวจั่งใดมีไผแหน่ก็ติดตามรับชมไปนำกันทุกคน เอ้า มานี่ก็เจอนายพรานบอล นายพรานใหญ่
สบายดี พบพ้อกันใหม่
แล้วแล้วบ่นาไฮ่ ไฮ่นาตากล้า
ยังบ่แล้ว
ยัง
ยัง ยัง
ทางนี้ขึ้นป่าก่อน
ไปพักผ่อนก่อนหน่อยนึง จักมื้อสองมื้
อ โอ้ แม่น
นะ แล้วก็บ่ อีกอย่างมันฝนตกเด้ เฮ็ดบ่ได้
หย่อนบ่ได้
หาข้ออ้างไปแล้ว เพราะว่าอยากไปเด้
แนวนั้นบ่ แม่นคือกันโลด
คือกันกับเจ้า
คือกัน
<laughs> บัดลงมาจั่งนำใหม่เนาะ นาเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
ไปก่อนจัก
เดี๋ยวบัดนี้ก็ขึ้นไปหาเลาะก่อน แต่ว่ามีทีมงานเฮาอยู่พู้นสองคนแล้ว
แม่นบ่ ไผ
พะแนด แล้วก็มีอีกผู้หนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
ไปแต่วานนี่บ่
ไปแต่วานนี่ คือได้ข่าวว่าหมานได้
โอ้ แนวนั้นบ่
โอ้ แน่นอนได้ เพิ่นว่าเพิ่นไปเพิ่นจัดแล้วได้
โอ้ ดีเลยซะ
รู้สึกว่าเริ่มเป็นอันนั้นแหละ สิบ่ได้เป็นพ่อครัวแล้วบัดนี้พะแนดนะ
แนวนั้นบ่ หากันเริ่มเลยเนาะ
หากันเริ่ม หากันเริ่มตั้งแต่เหิงแล้วได้ รู้สึกว่า เอ้า
ไคแน่ดอกจ้ะ
เออ บัดนี้เดี๋ยวสิได้เดินทางขึ้นไปพู้นแหละทุกคนนะ แต่ว่ายางรถเฮานี่พอเปลี่ยนแล้ว เข้าหน้าฝนนี่ต้องใส่ยางหนามเด้
เออ
รอบต่อไปนี่คือสิอันนั้นแหละ คือสิได้เปลี่ยนแล้วแหละ
เฮาก็สิได้เปลี่ยนรถแล้วคราวหน้า
<laughs> มื้อนี้บ่าวบอลพาไปทางใหม่เด้ นี่มาบ้านจักเป็นบ้านอิหยังดอก เฮาก็บ่เคยมาทางนี้ แต่รู้สึกว่าทางสิดีกว่าทางนั้นอยู่ บ้านยังอันนี้ฮะ
บ้านนาทร
บ้านนาทอนบ่นี่ฮะ เป็นยังอีเลย
เฮียกระตาเอาเด้
ยังว่าเขานะ
นั่นแหละ
รูปๆเลยเลย
ฮะ
รูปเลย
เฮิงเติมแล้วได้นี่นะ
มันเป็น ฮะ
มันเข้ามาถึงแล้วได้นี่ โอ้ย
เอาตอนนี้เราเดินทางมาหอดบ้านนาทอนบ้านนาทอนนี่ออกไปแล้วก็บ้านยังบัดนี้
นาทรแล้วก็ บ้านหินแตก
บ้านหินแตก
หินแตกแล้วก็ แวะไปหน่อยหนึงก็นาจันไต
นาจันไต
แล้วก็พุ่นแหละ
แล้วก็ขึ้นไปเลยบัดนี้ เอาแสดงว่าหลีกในบางอย่างยากในหัน มันมีทางยากอยู่ในหันนะ ฮะ เดี๋ยวเดินทางมานำกันอันนี้เป็นโรงเรียนบ้าน อันนี้น่าสิเป็นบ้านหินแตกนะ ฝนนี่ก็เริ่มลงแห้งอยู่ นี่ก็เป็นบ้านหน้าคันไดทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเอา มาฮอนนี่แล้วก็มันจะมีทางตัด ขึ้นเทิงเลยบ้านนี่ ถ้าผมเคยมาจักเถื่อได้แถวๆนี้ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่ มีหลายๆบ้านติดต่อกันมาเลยทุกคน ครับ เฮาคอล่ะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว มานี่ก็พาบ่บอนแวะเก็บมะม่วงก่อน นี่ เพิ่นมักแต่ดอกแนวนี้นะ มาบ่มีหยังก็แวะ
บ่แม่นเจ้ามัก บ่อนนี้นะ
<laughs> นำกันนั่นแหละ
บ่อนรวมได้นี่เนาะ
อันนั้นแม่มะม่วงนะ จุดรวมได้อยู่นี่ จุดนัดพบนะ ว่าแล้วก็ เพราะว่าก่อนเฮาสิเข้าป่านี่ มาแต่ละเทื่อต้องนัดกันอยู่นี่
ฮ้านสุดท้ายพร้อม
ฮ้านสุดท้าย ฮ้านอื่นบ่มีเลย
บ่มี
<laughs> ไป เดินทางบาดนี้ แต่ทางในระหว่างทางมานะ ปะโอ้ ทางมันเป็นขี้ดินอันนี้ ขี้ดินดากนะทุกคน แปลดหั้นแปลดนี่ เบิ่งฮอยรถเฮามันบ่มีเด้ มันเป็นยางโหลนๆ นั่นนี่แบบ ช่วงนี้มันต้องใส่ยางน้ำ เดินทางไปนำกันทุกคน นี่วิดบ้านนี่ก็เข้าป่าแล้วบ้านนี่ เป็นอะไร เป็นอะไร กองอะเหยาะแหละ <laughs> โอ้ย บ่บอนพาดนลมเลย <laughs> ว้าย ขี้คร้านปานนั้นบ่ มาแล้วมันนอนละ
กลับก่อนเลยนะ
<laughs> ไว้หน้าเมือแล้วเนาะ
เดี๋ยวกลับเลยรถ
อะไรเป็นตาอันสิได้กินได้หยังอยู่บ่อันนี้ฮะ รถ ขนาดรถนี่ก็ยังอันโง่กลับนะ โอ้โห อ่ะ นี่แหละเส้นทางทุกคนนะ ถือว่าช่วงนี้ยังบ่ทันแยกยากปานใดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกหลายๆ เทื่อนี่ มานี่ โอ้ย รถอันนี้เฮานะมาบ่ได้ เฮาต้องใส่อีกคันหนึ่งนะทุกคน มันสิเป็นยางน้ำแล้วก็ยางใหญ่ๆ นะ ไปสบายเลย อันนั้นบ่มีย้าน ขี้ตมส่ำใดก็ตาม ลุยเลย ส่ำวิบาก <laughs> แต่ว่ามันไปง่ายกว่าวิบากได้ วิบากนี่ยาก ถ้ามาแนวนี้หั้น ถ้าเกิดว่าเขาเอาวิบากมานะ มีอยู่ได้ มีบางทีมงานอยู่ทุกคนที่ว่า ที่เขามักท่องเที่ยวได้เข้ามา ได้เขาขึ้นไป แต่ว่ารู้สึกว่ายากเด้ สู้อันรถอันนี้เฮาบ่ได้ ที่เฮาแต่งเอานะ มันเบา มันเบาแน่ เฮาลุยได้สบายเลยรุ่นนะ บ่ย้านนะ แต่พวกวิบากมันหนัก ไปยาก ไปลำบาก แต่ก็ พอไปได้อยู่ เดี๋ยวช่วงนั้นหาสิมี หลายทีมอยู่ที่เขาขึ้นมาส่วนหลายแล้วอยู่เทิงนะมันสิงามมันเป็นด่านเป็นหยังคนก็มาเที่ยวมาหาอยู่หากิน หรือว่ามา เฮ็ดอิหยัง ได้
ก็เรียกจะไปซอย
บ่ได้ <laughs> ขานแห้งเลยเนาะ มาโง่กลับ
โง่กลับเลยแหละ
รถคันนี้บ่เป็นตาเลย
บ่ย่างมันเด้ คันเป็นย่างน้ำแหละใครนี่
แม่น
บ่ค่อยเชื่อ
เอาไป
ไปก่อนเจ้าผู้จักทาง
ลุย โอเค โอ้โห ขึ้น <laughs> ขึ้นไหม
ขึ้นแล้ว
ได้ โย่ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห เอาตอนนี้ก็ ขึ้นมาวิทย์เลยโอ้โห ยากขนาดเลย หมุนติ้ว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 ขึ้นมา โอ้คันย่างอันนี้จะบ่ไหวเนาะ
บ่ไหวบ่ไหว มันจะเป็นยางใหญ่เลย
ต้องใส่ย่างน้ำ
ยางน้ำมันบ่ได้ปานนี้เนาะ
โอ้ย่างน้ำจะขึ้นสบายดอก ฮะ นี่ก็ยังบ่ไกลปานใด โอ้อยู่ร้านนี่สงสัยฝนตกอยู่ด้าน ทางนั้นล่ะไปก่อนเดี๋ยวสิเอาสัตว์นี่
บ่ค่อยบ่จักมันเลิกมาตื้นเจ้าไปก่อน
บ่เลิกบ่เลิกไป
<laughs> เจ้าบ่เคยมานะ
ไปไป บ่สิเอาสัตว์นี่ มาเลยนะ
วัดเลย
นี่ห้อยรถไถห้อยรถไถ เจ้า โอเค บ่เลิกจำนี่โอ้ย ໂອ້ ລຸຍອີ່ຫຼີບ່າວບອນ. ເອົ້າ ມານີ້ກະແວ່ຕໍ່ໄກ່ກ່ອນທຸກຄົນ. ຫວ່າງໃດນີ້ເຫັນໄກ່ມັນແລ່ນຜ່ານອັນນີ້. ດຽວມື້ນີ້ພານບອນເພິ່ນຊິໂຊ
ໂຊຫຍັງ?
ຊິໂຊ. ເມື່ອນີ້ກໍໄປໂຮງໝໍເລີຍໂຊນະ. ບໍ່ໄດ້ແມ່ນໂຊຫຍັງເດ້. ໝາກໍຍັງນອນ. ກິນໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ກິນເບິ່ງ
ນີ້. ແຕ່ວ່າເຫັນກະເລັນເຂົາຢູ່ເດ້ ກະເລັນເຂົາກິນ. ສຽງໄກ່ຂັນນະ ຫວ່າງໃດນີ້ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ໄກດອກ ແຕ່ບ່າວບອນເພິ່ນລົງໄປຕໍ່ເລີຍ. ເອົ້າ ຍ່າງເລາະໄປເລາະມາເຈີເຫັດທຸກຄົນ. ເຮີ້ຍ ເຫັດອອກ ເຫັດອອກ ເຫັດອອກ. ເອົ້າ ເຫັດເຜິ້ງໄດ້ນີ້. ວ້າວ ສະແດງວ່າອັນຢູ່ອັນນະຮະ ເຫັດລະໂງກນີ້ກໍຢ້ານອອກແລ້ວບໍ່ຈັກທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍນະ ເວລາເຫັດເຜິ້ງອອກນີ້ ເຫັດລະໂງກນີ້ກໍຢາກອອກໄດ້. ນີ້ ຈັກເຫັດເຜິ້ງຫຍັງນະ. ດຽວໄປໃຫ້ທີມງານນຳເບິ່ງ. ນີ້ ສອງສາມດອກ. ອໍ ໂທ້ ນະ ໄດ້ມາໄວແທ້. ບໍ່ ຮະ ຄືມາໄວແທ້?
ໂອ້ຍ ໄກ່ມັນເຂົ້າມາ.
ບໍ່ໄດ້ພໍ ບໍ່ໄດ້ຍິງຊ້ຳ.
ລືມແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປ່າຫຶງລະ.
ເອີ
ມົວແຕ່ນັ່ງຊ້ອມໄປຊ້ອມມາ ແລ່ນເຂົ້າມາໃສ່ເລີຍ.
ແມ່ນ
ແລ່ນເຂົ້າມາຊຶ້ງຈຶກ <laughs> ປືນກໍຈັບບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຍົກຂຶ້ນ ພໍດີແລ່ນອອກ.
ແລ້ວ
ຄາດຊິບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ໝາກໄຟເນາະ. ອ້າວ ໝາກໄຟນີ້ແຫຼະຫ້ອງທອງ.
ໂອ້ ເກືອບຕົກ ຕົກໃຈຫາຍ.
ຫວານຄັກ.
ຫວານບໍ່? ເອີ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ໂອ້ ເປັນຕາຫວານຢູ່ດອກອັນນີ້. ກົກໂຕໃດສົ້ມໆນັ້ນດົກແທ້ໄດ໋. ຫວານ ຫວານ. ຫວານຂະໜາດ. ເບິ່ງບໍ່ເພິ່ນ ໄດ້ຫວານບໍ່?
ຫວານ ຫວານ.
ຖືລົງນັ້ນເລີຍ ມັນຊິເຫ່ຍນະ.
ເອົາໂລດ ຊິເກັບຢູ່ນີ້ອີກ. ໄດ້ໂລດເລີຍ.
ຮະ ສຽງໄກ່ຂັນຢູ່. ໂອ້
ໂຕໃດຕິ?
ແມ່ນໂຕໃດນີ້? ເບິ່ງ ກົກໃໝ່ນີ້ຫວານບໍ່? ໂອ້ ລູກໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ຫວານອີ່ຫຼີເດ້.
ຄັນຕົ້ນໃດອັນນ້ອຍໆນະແມ່ນຫວານລະ. ໂອ້ ໂຕນີ້ຫວານອີ່ຫຼີເນາະ.
ເອົາ ໝາກໃຫຍ່ໆນີ້.
ມານຳທາງກໍໄດ້ເຫັດນີ້
ແກງເນາະ.
ໄວອີ່ຫຼີເນາະ.
ມີຕາຍໄປມັນກໍ
ນີ້ ໂອ້ໂຫ
ເພິ່ນມັນເກືອບແມ່ນເພິ່ນຕາຍຢູ່ເຖາະ.
ເອົານີ້ມານຳ ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ. ຈັບກົບ ປາກະບືນໄດ້ບາງໃດນີ້ ຫາກເຫັນບໍ່ຫຼາຍ.
ຄະແນນໄດ້ ກົບບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ໄດ໋
ຄັກແລ້ວ.
ເອົາ ດຽວເດີນທາງໄປທຸກຄົນ. ມາວັນນີ້ມາເຈີກະຮອກທຸກຄົນ. ຫວ່າງໃດນີ້ ຢູ່ໃນນີ້ ມັນມາກິນໝາກອັນນີ້. ມັນມາກິນໝາກຄໍແລນ ມາກິນໝາກແງວ. ຫຍັງ ໝາກແງວນີ້ບໍ່?
ດົກ ດົກອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ກະຮອກແຕ່ລະເຂົາກິນດີຂະໜາດເລີຍ. ໄປ ເດີນທາງໄປດີກວ່າ. ເບິ່ງຄືຊິອັນນັ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າໂຊນນີ້ຈົນໝົດ ໂຊນນະຄັບຜົມ. ນົກກະເຂົ້າ ນົກເຂົ້າດີຂະໜາດໂລດ. ມາຮອດນີ້ກະດຽວເຮົາແວ່ລົງໄປເບິ່ງໃນນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ຢູ່ນີ້ມັນຊິເປັນຊາຍຫ້ວຍຫັ້ນນະ. ດຽວເຮົາເລາະລົງໄປເບິ່ງວ່າມີບ່ອນໃສ່ມອງໃສ່ຫຍັງຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າປາອັນບືນຂຶ້ນມາແນວນີ້ນະ. ໂອ້ ຈັກລູກປາຫຍັງນີ້ ລູກປາຄໍ່ບໍ່?
ກັ້ງ.
ລູກປາກັ້ງບໍ່? ປາໂທ້ ຄັນໃຫຍ່ໝົດນີ້ເບິ່ງເອົາ. ດຽວເຮົາລົງມາເລາະສຳຫຼວດເບິ່ງແຖວນີ້ວ່າມັນເປັນຕາມີປູມີປາຢູ່ບໍ່. ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນຍັງທັນໄດ້ໄຫຼແບບອັນນັ້ນ ມັນທັນໄດ້ບືນປານໃດເດ້. ບໍ່ ອັນນີ້ມັນໄຫຼລົງມາແຕ່ເທິງ ຕາມຊາຍຫ້ວຍນີ້ມັນຍັງບໍ່ໄຫຼສອດກັນເນາະ. ນີ້ມາຫາເລາະເບິ່ງ ຈະວ່າມີປູມີປາຫຍັງມັນຂຶ້ນມານະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຈຸດນີ້ຫັ້ນເປັນຈຸດທີ່ເຮົາເຄີຍມາພັກ ຕອນທີ່ພາກັນກິນໜໍ່ໄມ້ເປັນຄຸໆແນວນີ້ແຫຼະ ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍຂະໜາດ ຈົນຈື່ນະ ມັນເປັນທີ່ຈົດຈຳຂະໜາດໂລດ. ມາແລ້ວກໍຕິດປ່າກັບບໍ່ໄດ້ຊ່ວງນະ ພາກັນມາພັກຢູ່ແຖວນີ້ລະ. ທີແລກພວກເຮົາວ່າຊິພາກັນເມືອທາງນີ້ ໃນຄວາມຄິດຕອນນະ ຈັກຄິດໄດ້ແນວໃດ ຈັກໃຜອອກຄວາມຄິດ ຕາບອນກໍບໍ່ຈັກ ເບິ່ງຫ້ວຍຈັກຊິວ່າຈັກຫ້ວຍໄປນະ.
ໄປບັດໜ້າ ບໍ່ໄດ້ຄິດອີ່ຫຍັງ ຢາກໄປຢ່າງດຽວ.
ແລ້ວວ່າຢາກລົງໄປທາງໃນອີກ ທາງນັ້ນພັດແຮງໜັກ
ແຮງໜັກ
ເປັນສັນພູຂຶ້ນແນວນີ້ເຂົາວ່າ
ລົງໄປກໍລົງບໍ່ໄດ້.
ເອີ ເປັນເຫວເປັນອັນນັ້ນລົງ ແຮງກະຕິກ ອາໂກ ໂອ້ຍ ຮະ ບັດນີ້ໄປຫາທີມງານເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ເທິງພຸ້ນແຫຼະ
ໃກ້ຊິເພນແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ ເລີ່ມຫິວແລ້ວ ອ້າຍ ບາງທີໄປພັດກຳລັງຄົວໝູຢູ່ ເຮັດໄດ້
ເນາະ.
ໂອ້ຍ ພັນແອດເພິ່ນແນ່ນອນຢູ່ໄດ໋.
ແນ່ນອນໄດ໋.
ແນ່ນອນ <laughs> ນອນໄດ໋ ຟັງເອົາຄັກໆ ໄປເຫັນລົດນອນໂຄໂລຢູ່.
ເອົ້າ ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງມາຮອດບ່ອນ ໝານຫຍັງ? ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ເຫັດ.
ໂອ້ຍ.
ເກັບເອົານຳທາງນີ້.
ອັນນັ້ນໄດ້ ເຫັດຫຍັງ? ເຫັດເຜິ້ງ.
ເຫັດເຜິ້ງເດ້. ມາກໍໝານແລ້ວເດ້.
ໃຜເອົານະ?
ຮະ? ກ່ອນນີ້ນະ.
ເອີ ແນວນັ້ນບໍ່? ໄດ້ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ປາໂທ້ ໝານຂະໜາດ.
ຕື່ນ ໝານຢູ່.
ໄດ້ຢູ່ເນາະ ພໍໄດ້ກິນ.
ພໍໄດ້ກິນ.
ເອີ ແຕ່ວ່າວານນີ້ໄດ້ຫຍັງໃນວານນີ້?
ວານນີ້ມີໄກ່ຂວາໂຕໜຶ່ງ.
ໄດ້ໄກ່ຂວາ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ໃຫຍ່ໄດ໋ ປະມານ 2 ໂລໄດ້.
ໄກ່ຂວາໄດ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ເນາະ.
ອັນນາຍພານແອດເພິ່ນຈັດການໃຫ້.
ພານແອດບໍ່? ໂອ້ ແນ່ນອນເດ້ ພານແອດນີ້ ວ່າແຕ່ເພິ່ນ
ຫາແນວກິນເຂົ້າແລງ.
ເອີ ວ່າແຕ່ເພິ່ນໝົດແລ້ວໄດ້ຍັງຢູ່ເນາະຊະ. ໂອ້ ສະແດງວ່າໝານ ແຕ່ວ່າທັນໄດ້ມາບໍ່?
ລາວຍັງໄປດັກກົມໄຮ່ຢູ່. ສົງໄສ
ດັກກົມໄຮ່.
ຄືຊິໄດ້ຢູ່ດອກ ຄືຊິໄດ້ຢູ່ດອກ ໝາກໄຮ ສ່ຳຊິກິນ.
ໄປບັດນີ້ໝາກໄຮບັດນີ້.
ດຽວຈັກໜ່ອຍກິນເຂົ້າກ່ອນ ມີຫຍັງກິນ?
ປີ້ງໄກ່ເຮົາຍັງຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຢູ່ເດ້ນະ.
ເອີ ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້ ໂອ້
ແນມບໍ່ເຫັນເນາະ ຕາບໍ່ເຖິງເນາະ.
ຕາບໍ່ເຖິງ. ມາກໍໂຊກດີແລ້ວເນາະ.
ແນວນີ້ແຫຼະມັນຊິໝານເນາະ.
ວາດສະໜາຮູປາກນີ້ຕັ້ງແຕ່ກະດໍເລີຍເນາະ.
ວ່າແນວແຊບບໍ່ເນາະ.
ມາກໍພໍໂລດ. ເອີ
ນີ້ລະ ກິນແນວແຊບແລ້ວກໍມີແຮງເລາະ.
ແມ່ນລະ ບໍ່ແມ່ນນອນນະ.
ບໍ່ ມາບໍ່ນອນນະ.
ດຽວມື້ແລງນີ້ເລາະແຈ້ງຄາຕາເລີຍ.
ແຈ້ງເມືອງ.
ມາ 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 ກິນເຂົ້ານຳກັນທຸກຄົນ. ຄັກເລີຍເດ້. ພານແອດນີ້ທັນໄດ້ຂຶ້ນມາຢູ່.
ຂຶ້ນຈັ່ງໃດລະ ຫາກັນລົງໄປເຂົາບອກ.
ຫາກັນລົງໄປບໍ່? ສະແດງເພິ່ນຂຶ້ນມາກິນເຂົ້າລະ. ຄືຊິນັ່ງແຕ່ໂປດຢູ່ຫັ້ນລະ.
ຜົມໃຫ້.
ດຽວນະ ຫາເລາະເບິ່ງເຫັດນຳ ຈັກ
ຢາກເຫັດນະ ແຊບນະ. ຄັນມັນຫຼາຍແລ້ວກໍບໍ່ຢາກແລ້ວ.
ແມ່ນ ດຽວແຍກໆກັນໄປ. ກ້ອງນີ້ ເກັບມາ ເອົາມາ.
ອ້າຍເອີຍ ເຫັນຮັງເຜິ້ງ
ຢູ່ໃສ?
ເອົ້າ ໃນບ່ອນທາງ ໃນບ່ອນຕິດກັບກົກບົກ ອັນທາງລົງອັນກົມໄຮເດ້ ແລ້ວກໍກັບອັນແມງດັນ.
ເອີ
ຕ່ຳໆ ນີ້ ໄມ້ລົ້ມ.
ຈະໄດ້ບໍ່ເອົາຊຸດມາ ຊຸດມາ ຊຸດມາເບິ່ງມາຕໍ່.
ເອົານະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນນະ.
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ ຢ້ານໄດ້ຍິນພໍ່ບ້ານເວົ້າຢູ່ມື້ນັ້ນ.
ທາງອັນນີ້ລົງໄປເລາະເບິ່ງ ບໍ່ເຫັນ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຖືມາ.
ພໍ່ປານເວົ້າ ແຕ່ເຈົ້າລົງໄປເລາະເບິ່ງ. ບໍ່ເຫັນກໍເລີຍບໍ່ເຊື່ອລາວ.
ຄັນຊັ້ນອັນນີ້ເອົາມາແລ້ວ.
ຕົວະໝູ່ຫຼາຍ ຢ້ານໝູ່ຕົວະຄືນບໍ່?
ບໍ່ ຢາກເຫັນກໍຢ້ານລາວເຫັນທາງອື່ນນະ.
ຢ້ານລາວບໍ່ຈັກແກ້ວບໍ່? ເລື່ອງນະ
ນີ້ ຂອງກິນເຮົາ ຂຽດ.
ເຮົາກຳລັງຖາມ
ກິນໄດ້ບໍ່ຕາບອນ?
ບຸນປາກເຮົາມີບໍ່ ມີບໍ່ບອນ?
ຫາຫຍັງກໍ
ຈັ່ງວ່າເວົ້າກັບພານແອນວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າໄດ້ໝາກຫຸ່ງມາຕຳເດ້ເນາະ ກັບອ້າຍ ເພິ່ນວ່າຊອຍໝາກຫຸ່ງ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້ໝູໂຕໜຶ່ງ.
ເອີ ບໍ່ ໝູໂຕໜຶ່ງນະບໍ່ ນີ້ແຫຼະໝູນີ້ ມານີ້ໄດ້ໝູໂຕໜຶ່ງ ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວໄດ໋.
ໂອ້ຍ ຄັກເລີຍວ່າກັນໄດ້ໝາກຫຸ່ງຈັ່ງວ່າ.
ເອີ ເອົາມາຕຳນີ້ເນາະ.
ໄດ້ບຸນປາກ
ໝາກມ່ວງ
ຈົມຢາກັນ.
ເອົາ ຕອນນີ້ກະເດີນທາງມາຮອດບ່ອນແລ້ວ ກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍ ກະດຽວຊິໄດ້ພັກຜ່ອນແລ້ວທຸກຄົນນະ. ດຽວຈັ່ງໃດກະພຸ້ນແຫຼະ ຄລິບໜ້າ ວິດີໂອໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ້ທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.